สวัสดีครับคู่นี้มารับชมโคบายกับแดดี้นะฮะมายุคน so no, ึงสมัยนั้นถือว่าคู่นี้โด่งดังไทั่วโลกนะครับกับต่างโชว์โคบายครับที่ชื่อโคบายของประเทศไทยเรานี่ครับมาไปทำดีสิทธิ์ให้ับประเทศไทยนะครับดูเกมมันโชครับสไตล์การโชว์ของพี่แกนะครับเกมมันเขยกที่หนึ่งครับมาฮะโคบายเป็นฝ่ายเดินเข้าหาก่อนนะครับมานี่ครับจอมซาลิีดแห่งเมืองไทยนะสมัยนั้ะครับโคบายครับ แกดูจังหวะออกอาวุธของโคบานฮะมาเย็บออกมาฮาร์เดดี้ทีมออกครับเดดี้ครับแต่ซ้ายโคบานนะฮะโคบานไฟน้ำหานจิ้มซ้ายลำโตเข้ามาโคบานนี่อาวุธหนักแน่นะฮะดูอาวุธของเขาครับหน้าตาแกขึงคังนะครับโคบานยกแรกโอ้ยวางแข้งขวาสวยฮะแดดดี้มา โคบาลเขาครับโคบาลจิ้มซ้ายออกมาฮะโคบนล้อนเข้ามุมนะครับไอ้มุมนะครับมาสับซอครับได้ดีไม่ถึงฮะแทงออกมาฮะโคบาลเตะซ้ายครับมามามา,มาสิดพอนุม่มพอนุ่ม โคบานบี first, ้เข้ามาครับหุกซ้ายครับไต่ซ้ายเข้าไปหนึ่งทีครับโคบานไต่ขวาขึ้นครับแดดดี้มาไายใจเจ๋งว่าใครฮะไต่ซ้ายมาครับโคบอลโอ้ยโคบานหุกขวาครับมาล่วงไปเลยครับประการนับครับจะตัวยิ้มแย่ๆครับมาพลาดฮะโคบานตามซ้ำครับมาหุกซ้ายครับมาทำซ้ำโอ้ยอเปริกาซ้ายขึ้นไปฮะตบซะโอ้ยดูการต่อยมาครับไต่ขาโอ้ย กลางป oh. ีเขบอกไม่มีอะไรครับมาแล้วดิท้าทายครับท้าทายครับโอ้ยดอเไอเจาะยางครับมาหัวซ้ายเจาะยางไปครับเด้งดึงเด้งดึงนะครับตอนนี้ฮะบอกไม่มีอะไรครับมหจิ้งไหนได้ครับเจบครับจิ้มซ้ายล้ตัวหนึ่งทีครับบานโคบานบี้เข้ามุมฮะจิ้มหัวประคัดซ้ายขึ้นมาสวยฮะมาดูการอองรูของแกฮะเน้นๆนะครับโคบานยวยยุคนั้นสมัยนั้นแน่นอนฮะโอ้โหยคมครับโคบานดูฮะ ตอนเนี้ครับโคบานตอนแล้วครับแลดีกล้แท่ออกมาฮะโคบานเดินเข้าไปจิ้มโอ้ยขัดซ้ายสวยฮะมารูปหน้าปะจมูกเลยครับแล้วดีเอาบอกไม่มีอะไรใช่ไหมเตะซ้ายครับโคบานมาเตะซ้ายโอ้ยเตะซ้ายสูงครับมาฮะโอ้จะฟันซอกโคบานครับมาคืนครับโคบาลคืนน้วมัดฮะมาเอาโกมาให้ต่อยครับมาเตะซ้ายอีกแล้วครับมา จะเอามวยไทยไปเชื้อให้ต่างประเทศดูครับสมัยนั้นฮะที่ไหนได้ครับเจอโคบานนี่ฮะมวยสไตล์าดิตอย่างโคบานฮะเดินเข้าหาล้งหัวซ้ายครับไม่มีครับตบไปซ้ายทิ้งฮะซ้ายข้งแข็ครับโคบานเดินเข้าตอนนะครับโคบานตัดดีนี่สูงกว่านะฮะหมดยกที่หนึ่งครับมาดูกันเกมมาชกยกที่สองต่อฮะ มาอันเปอันเิมซ้ายกระแทกออกมาครับแดนดี้โคบานกัวที่ไหนครับโอจะทีบหน้าโคบานครับมาการเหลือเกินครับโอสักทีบหน้า,าครับมาไอซ้ายคืนนี้ครับมาเอา้าโอจิ้มเข่าสวยครับได้ดีมาโคบานไม่สนครับเดินบทเดินบี้เดินเบียดอย่างเดียวครับมา นี่ครับเราถังฝั่งทนของจริงโอบานไต้สายสวยครับนี่ครับหัวเข้าครับไม่ใช่กระจับครับดูดีครับเตดีมากจะฟ้องกรรมการนะอย่าครับอย่าตกตีครับโอบานไต้หนึ่หัวเขานะขัดนะฮะดูครับดูการไต่ของเขาครับไต้หัวเขานะฮะ มาหดมากครับโคบาลนักแข่งหัวหัวเขานะเขเอ็นนี่ครับรับไม่ดีพีเขาก็เตะขวาสวยครับแดดดี้มากาเตะแล้วฮะนี่ครับเพลงเตะต้องโคบานครับไปซ้ายนี่ครับโอ้ยยกขาหนีฮะต้คุยคุายเข้าไปครับไปตอบ้ายเข้าไปสวยครับโคบาลไป้ายเข้าไปสวยครับแบมพับในฮะเอาบอกเตะมวยไทยไม่มีอะไรใช่ไหมครับเตะซ้ายทีฮะมา เตะขวาคืนครับได้เเตะซ้ายคืนครับโคบานเอาสิครับถูกอาวุธมไทยนะฮะเตะซ้ายสวยฮะนี่ครับล่องแขงฮะมามานมโคบานเดินเบียดนะเบียดบีจีนะครับตอนนี้เตะซ้ายครับเตะซ้ายครับสวยฮะโดดเย็งเลยฮะมาสะดุ้งสิครับ ไปซ้ายครับยกขาหนีครับโอ้จะถีบหน้าโคบานบมาเอาตายคิกบ็อกซิ่งนะฮะโคบ,บานกำปั้นแน่นฮะรอจังหวะส่วนซ้ายครับแต่โยกเข้าหาฮะตะซ้ายตึงทีครับปล่อยซ้ายครับมายังซ้ายเข้าหาโคบาน,บานตะซ้ายตึงทีครับโอ้เรดดี้คืนด้วขวาฮะสวยฮะ ามาให้สนฮะข<ค>ามมีเวสไปครับไปอย่างเดียวครับนี่ครับยกขาหนีเหยงไหมครับแยงครับแยงครับไปซ้ายหนึ่งทีฮะแดดดีโดนฮะเอาจิ้มซ้ายทำตัวแทงเขาสวนฮะสวยมันจะสับสอกซ้ายมาหาักผัมาลายใส่โคบานฮะ โคบานไม่ส่นครับเตะออกมาฮะโอ้โหโอ้เตะซ้ายทีครับพับในฮะโอ้ยโดนซ้ายนะครับโอ้แกยังมิ่งฮะแข็งจริงฮะขาแกเตะซ้ายทีครับโคบาลจังหวะบวกเข้ามาเตะซ้ายเลยดีจะบวกด้วยหมัดนะฮะระวังนะฮะ หมดยกที่สองครับดูเกมในจยกที่สามครับคู่นี้ชกกันห้ายกนะฮะมาเพ้งเตะกำลังมันครับเรดดี้เตะซ้ายมาโกบานเตะคืนด้วยแข้งซ้ายคืนครับวอกกระแทกออกฮะโกบานนี่เดินบดเดินบี้เดินจี้เดินเบียดอย่างเดียวนะฮะดูสายตาแกครับเตะค้าครับเตะซ้ายทีฮะเตะซ้ายทีก็โอ้สวยห้ามานเรดดี้ซนดด้วยมัดครับมาเอาสิครับ มาเดินมาเข้ามาเตะซ้ายทีครับโอ้ันซองกบานมาเอาได้คืนในเรื่องฮะเตะซ้ายเข้าไปหนึ่งแข้งครับองแข้งฮะมาขวอที่ไหนฮะสับซอกซ้ายมาครับแดดดี้กบาเดินเบียดเข้าหานะฮะ เบียดเข้าไปครับโคบานไตะซ้ายหนึ่งเทีครับจิมซ้ายครับรุ่นนี้ซ้ายช่างแผรพครับแตะซ้ายครับอแตะให้รู้จักครับมาแตะให้รู้จักครับสวยเข้ามาไปก้มให้ไตะครับก้มให้ไตะก็ไตะครับนี่ครับเสียบเข่าหนึ่งเทียตะซ้ายออกไปครับมาแตะเฉาออกเลยนะจังหวะนี้แตะซ้ายแล้วครับมาจนดีจะคืนได้มหมครับอืจะรอสวนหมัดนะฮะรอให้โคบานไตะจะสวนในหมัดฮะ ดูดูไอคิวแกแกจะกคิดอย่างนั้นแบบเตะซ้ายนี่ครับมาคือเนื้อโยนเข่าครับแดีดดี้โคบานคามาต่อยฮะเอาครับเลือกเบาเท้าโคบานเตะซ้ายครับมาเตะซ้ายครับยืนให้เตะก็เตะครับ จังหวัดต่อยครับเดดดี้ไปซ้ายอีกแล้วครับอโอ้ยแกไม่บังนะฮะเอารับก็รับไปครับมาไปซ้ายต่อยซ้ายครับสวยครับ ก็จะถีบหน้าโคบาครับมานี่ครับไปร่องแขงเข้าหน้าครับแข้งประทับหน้านะครับมาสายหัวนะเจ้าตัวไม่น่าเลยกูไตะซ้ายแล้วเอายืนให้ไปครับมาไตซ้ายเข้าไปครับโอ้ยสวยฮะแค่มายกบังนะฮะแคจะขอรับเต็มเต็มเดดดี้แข็งอยู่แล้วครับมาไตะซ้ายหนึ่งช้ามาเอาไตสซ้ายหนึ่งช้ามา โอ้ยแกช่วงล่างทน<ฮ>ะทนะแต่ดีส่วนได้ศอกนะฮะมาด,ด,ดูการโู้โหยืนให้ต่อยครับเอา้าก้มให้ต่อยแล้วต่อยเลยครับไม่ถูกจังหวะโยเข่าอ่ะก็ถึนหน้าโคบานะครับตอตกตะกีบอนเดึงออกได้นะครับดูจังหวะน,นี้ฮะเตะซ้ายนี่ครับก้มให้เตะก็เตะครับหม,ม,มอบให้เตะเลยนะครับไม่รู้แกคิดอะไรของแกฮะถีบออกครับมา อยู่ในร่องแข้งโคบานครับต่อเกมย่อยๆที่สี่ครับตัดไม้ไว้นะครับนี่ครับจังหวะนี้ดูกันแข้งนะฮะโคบานเดินเดินเตะนะฮะโอ้เสียบเข่าขวาไปซ้ายคืนฮะโคบานสวยฮะนี่ครับยืนให้เตะเตะเตที่ขาครับเนือว่าเข้านี่ขัดนะฮะโดนทีจะตัวโดดเย็บนะฮะ ไม่ยกบ้างด้วยครับมาค,า,บาครับโอเจว่าสอบซอกขวาครับโคบานดึงว่าเตะซ้ายครเตะซ้ายหนึ่งชาครับมาฮะไม่จังหวะน,นี้มาโคบานไม่ค่อยออกซอกนะฮะยังไม่เห็นซอกแกแกเน้นเตะกับมัดซ้ายนี่มัดซ้ายนี่ไอ้มัดหมอลำนะครับโคบานเนี่ย เตะซ้ายแล้วครับโอ้ยโอ้ยเตซ้ายแล้วครับโอ้ยเอานักแข่งไตแล้วโอ้ยทนได้ครับเดดดีเตะซ้ายหนึ่งช้าครับแม่ก็จะคืนน้หมัดนี้ครับแค่เราให้โคบานไตก็จะต่อยสวนนะฮะแกคิดแบบนั้นครับมาไตซ้ายแล้วโอ้ยหนึ่งข้วเข้าครับอย่าพึ่งครับเดดดีมาอย่าพึ่งซ้ายหัว เดินไปเตครับโอ้ยงฮะตครับยงครับโอยเาลเตเไม่ได้ต่อยแดานเตะครับอยครับมาสายทั้งแทบครับต่อยขวาไปครับแดดีบานเลือกครับเตช้าโอตัวสายหัวครับจัดการยังไงกไม่เป็นครับหรือปลาต้องการไปนะครับ นี่ครับโอ้กัลโยขาบังกันไม่ได้ครับโคบานอัดอย่างเดียวฮะเอาโกมาให้ต่อยครับไปครับมาสวยฮะโกไม้แลครับมาจะสวนด้วยหมัดนะครับแดดดี้สวยฮะโคบานตีโอ้ยจังหวะบวกซ้ายครับมาเอาโกไม้แล้ครับไปครับเอายังไงฮะมา เต่ขวาสวยครับได้ดีมาเล่นทีเผิ่ฮะไตซ้ายหนึ่งทีครับคืนออาไปครับคุณมีผมก็มีครับจังหวะหกซ้ายครับมาจังหวะหกซ้ายครับอุ้ยจังหวะอัปคันซ้ายสวยครับมาถ้าโดนเลยเป็นเรื่องฮะตีครับไตะซ้ายครับมจหะหัวจันพอ ไม่ถึงนะฮะจะสับสอกครับมาแดดีมีครับกล้องจับพี่หนึ่งวเข้านะครับโดนเข้าไปหลายข้นานานะครับขดเขานี้นยังทนได้ครับแดดี้เตะซ้ายหนึ่งขามาหมดยกที่สี่ครับดูเกงเงีชยยกสุดท้ายครับยกที่หนะ้าฮะมาแดดี้จะแก้ยังไงฮะ โด r t ล u ครับ l est en f r ก n c e et q ครับ n s l'air ุกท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 ่กทุกทุกทุกมักทุกทุกาุกทุกะเกทุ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 าทุกทุกทุกอุกทนกุ่กุ้ทุกทากุกทุกทุกทกททากก อจังหวะเวียงครับไม่โดนฮะโดนนี่เป็นเรื่องฮะงูยโดนครับมาฮะยงครับไปซ้ายคืนครับกบานไปซ้ายตามครับไปซ้ายตามอีกหนึ่งใครฮะอุจับสอกมานะครับซอกให้เห็นครับมาจับสอกครับมาอยากได้แผ่ใช่ไหมครับแดดดี้จังหวะต่อยครับเตะซื้นครับมาไปขวาสวยครับเดดดี้มาเอาไปซ้ายคืนไปฮะ เตะขวาคืนมาฮะเอาคืนเหมือนกันครับมาทบต้นทบดอกครับโคบานขึ้นหสับซอกกรครับมาอนี่จังหวะหกซ้ายแล้วก็เตะซ้ายตามนะครับสับสอกซ้ายครับมาสับสอกซ้ายครับก้มมาทําไมครับก้มมาให้เตะครับโคบานสับซอกครับเอาศอกกระสอกกับมาดวนซอกครับมีคนลเลมครับมีคนลเลมมาเตะซ้ายครับมามา แปรนี่ครับสวยครับพร้อมเครื่องครับโอ้ยสับซอกหรือเปล่าครับแมาจากตัวย uh ืนดูผลงานนะฮะัมาเข้าไม่อนตีนะครับเดดดี้เตะซ้ายครับโอ้ยสวยฮะต่อยไม่ถึงนะฮะเดดดี้หมาะไหมนะครับโคบานค้ับ ซับสอกสวยฮะมาคงไม่ให้สอกหรือว่าโอ้ยเอายังไงเดี๋ยวดิไปโอ้โหจะตัวคิดไม่ทันว่จะออกอะไรนะครับโคบานคืนไหมฮะมาคือจังหวะบอลหั่นซ้ายนะ ไปซ้ <laughs> ายทางงาครับโอ้ยยังครับโอ้โหเด็ด <nước> ด oh. ีคิดอะไรไม่ออกแล้วครับเจ้าตัวยิ้มนะครับไปซ้ายหนึ่งคีครับโอ้ยสารภาพครับโกม้เนะครับแหมมุดมาเลยฮะโคบานเป่าป่าครับเด็ดดี้โอ้ยสับซอครับมาเอาโอ้โหสุดยอดครับคุณฮะ จะดีทำอะไรไม่ได้นะฮะโอ้ยเตะเตะดอกนี oh, ้คร oh, ับโอ้ยสับฟอกซ้ายครับโอ้ยจะตัวนวลตายหน้าเลยฮะโดนนะเดดดี้จะทนได้ครับโอ้โหสุดยอดฮะเตะซ้ายหนึ่งช้าครับมาแดดดี้เข้าไม่ถึงตัวถ้าไม่จะออกอะไรครับโกลเดบานเก็บหมดนะตอนนี้ฮะเตะซ้ายมาเตะซ้ายหนึ่งช้ามา พอครับพอโคบาลบอกกันพอหมดยกที่5ครับมาสุดยอดครับโคบาลน,นำชื่อเสียงครับประเทศไทยนี่ครับไฟนี้ครับสุดยอดครับ